สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าเปลี่ยนซิมรายเดือนเนี่ยเป็นซิมรายปีได้ไหมคำตอบสั้นๆถ้าได้อยากได้แค่นี้คือได้โอเคไหม <laughs> โอเคแต่ว่ามีแต่ว่าด้วยได้ยังไงอ่ะเออมันได้ยังไงต้องอธิบายก่อนนะเอาไอซิมรายเดือนของพี่เนี่ยนะมันเป็นซิมแบบไหนต้องอธิบายก่อนนะ ถ้าพี่เป็นแบบรายเดือนที่มีบิลมาที่บ้านแสดงว่าพี่มีสัญญากับ กับทางค่ายมือถืออ่าเพราะฉะนั้นพี่ต้องไปเคลียร์บัญชีกับเขาให้เรียบร้อยก่อนโอเคไหมเคลียร์บัญชีเสร็จแล้วพี่ก็ไปบอกเขาว่าเปลี่ยนจากซิมรายเดือนเนี่ยมาเป็นซิมเติมเงินโอเคอ่าหลังจากเป็นซิมเติมเงินปั๊บอ่ามันเป็นซิมรายปีได้ไหมคือมันมีแพ็กเกจรายปีให้สมัครไหมดีกว่าโอเค มันทำได้แต่ว่า พี่จะทำจริงๆเหรออ่าทำไมถึงพี่จะทำจริงๆไอ้แต่ว่ากับอีตรงนี้นี่แหละทุกครั้งที่แนะนำโปรอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้กับคนที่ดูเนี่ยนะผมจะบอกว่า อ๋อแนะนำว่าใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งมันง่ายกว่าทำไมอ่ะมันถูกไงอ่าทำไมถึงถูกอ่าผมจะให้คุณดูอ่าคุณสมัครได้นะรายปีนะอ่ามานี่ อ่านี่ครับพี่อ่านี่อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทใช้สิบสองเดือนนะพี่ได้อินเทอร์เน็ตความเร็วหนึ่งเมกะบิตอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหนึ่งเมกะบิตพี่ถ้าพี่ไปซื้อซิมในตลาดเนี่ยนะของทรูเนี่ยนะ อืม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ได้สิบห้าเมกะบิตได้โทรฟรีในเครือข่ายด้วยแล้วโทรฟรีนอกเครือข่ายเดือนละหกสิบนาทีด้วยมันไม่ดีกว่าเหรอนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำ ทำไมถึงไม่แนะนำให้สมัครกับโปรเป็นแบบนี้อ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะผมจะให้ดูของ เอ ไอ เอส ก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะบอกไม่บอกให้หมดอ่ะมี เอ ไอ เอส นี่ เอ ไอ เอส หนึ่งเมกะบิตนะพี่นะอ่าสามร้อยหกสิบห้า หกสิบวันเองด้วยนะหายไปห้าวัน <laughs> ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท พระเจ้าจอร์จพี่อยากได้หกเมกะบิตไหมล่ะ สามพันห้าร้อย บาท <laughs> นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำเออมันเปลี่ยนได้พี่มันไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้แต่เปลี่ยนได้พี่จะเอาเหรอพี่สู้ไหวเหรอราคาแบบนี้เออ คิดแล้วคิดอีกว่าพี่ก็ไม่ควรนะผมก็พูดก็พูดเถอะ ด้วยเหตุผลคือกลับมาที่เดิมเนี่ยโทรศัพท์ในสมัยนี้มันเป็นระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยเครื่อง Android เนี่ยปกติมันใส่ได้สองซิมนะซิมหนึ่งเราไม่ทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมอีกซิมหนึ่งเราก็ใช้เราทิ้งใช้เราทิ้งปีหนึ่งทิ้งปีหนึ่งทิ้ง ประหยัดไปเยอะพี่อ่ะจริงๆอย่างนี้ประหยัดไปเยอะอ่ะเดี๋ยวบอกไม่บอกของ ดี แท็ก ละอ่านี่ของ ดี แท็ก อ่ะ ของ ดี แท็ก นี่อาจจะเป็นเป็นไม้ตายให้พี่นะสำหรับคนที่ เอ่อใช้อะไรอ่ะใช้ Apple ใช่ไหมกิน Apple กิน Apple แหว่งแหว่งอ่ะ Apple เต็มลูกก็ไม่เต็ม <laughs> Apple เต็มลูกก็ไม่เต็ม คนที่กิน Apple แหว่งมันใส่ได้ซิมเดียวถึงถึงคนคนบางคนจะบอกว่าโอ๊ยนี่มันใส่ eSIM ได้มันใส่ได้สองซิมแล้ว eSIM ซิมหนึ่งซิมธรรมดาซิมหนึ่งอ่ะพี่พี่ก็ไปตามกันแล้วกันก็ไม่ว่ากันแต่ก็มีคนก็พูดว่าอิม eSIM นี่มันไม่เสถียร จริงว่ากูไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจมันอาจจะช่างมันเถอะอ่าแล้ว Apple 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 กิน Apple แหว่งเนี่ยนะพี่นะพี่ใส่ได้ซิมเดียวพี่นั้นก็มันก็ควรจะได้แค่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็เอาไม้ตายของของ ดี แท็ก ไหมอ่า ดี แท็ก นะ ดี แท็ก นี่ไปหารายปีไม่มี ไม่มี เออเอาน้องชายผมอ่าน้องชายน้องชายอันนี้เคยทำนี่เล่าประสบการณ์นี่ความลับนะรู้ว่าเหยียบไปเลยนะอยู่รู้เลยอย่าไปพูดกับใครเขาว่า เดี๋ยวค่ายมือถือเขาว่าผมไม่รู้ ก็ กดรหัสย้ายค่ายเลยพี่นะอ่าเป็นเนี่ยแต่ซิมน้องชายผมนี่เป็นซิมระบบเติมเงินนะ ก่อนจะก่อนจะทำนี่ก็ควรจะเติมเงินให้มันเรียบร้อยหรือจะคุยอะไรพนักงานก็คุยไป <laughs> เติมเงินที่เรียบร้อยก็ดีอยากจะได้อะไรล่ะเออนะเขาก็กดรหัสย้ายค่ายเลยดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันแล้วก็ตามด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วก็สี่เหลี่ยมกดโทรออกเออพี่ต้องเป็นซิมของพี่ด้วยนะพี่นะไม่ใช่ซิมของคนอื่นมากดมันไม่ได้นะพี่ แล้วจากนั้นจะได้ เอส เอ็ม เอส ยืนยันรหัสย้ายค่ายอ่าไม่ต้องไปย้ายค่ายหรอกเดี๋ยวไม่เกินสัก ผมว่าไม่เกินสี่ชั่วโมงอ่ะอ่าไม่เกินอ่ะผมปกติเนี่ยแทบจะแทบจะโทรมาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เพราะมีกดรหัสย้ายค่ายปุ๊บมันจะไปเด้งเด้งในระบบของคนที่ทำหน่วยงานด้านนี้ของเขาโดยเฉพาะว่าใครย้ายค่ายกดย้ายค่ายปั๊บเขาจะโทรมาคุยเลยเออพี่ทำไมพี่จะย้ายค่ายล่ะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่าตอนนั้นแหละพี่พี่ก็คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมก็คุยก็น้องชายผมก็คุยว่าผมผมจะย้ายค่ายไปไปซื้ออินเทอร์เน็ตรายปีกับค่ายอื่นเขาว่าเอออะไรเงี้ยอ่าแล้วก็โอ้พี่พี่จะไปไหนแล้วอยู่กับหนูก็ได้เดี๋ยวหนูมีสิทธิ์รายปีพี่เฮ้ยพี่จะเอาอะไรล่ะแหละสิบห้าเมกะบิตคงที่ไม่อั้นไม่ลด speed ได้เดี๋ยวหนูจัดให้ พันเท่าไหร่นะพันเจ็ดร้อยเก้าสิบอ่ะ คงคนบอกอ้าวพี่ไหนพี่พี่บอกซิมที่ขายในตลาดพันสามร้อยเก้าสิบเออพี่นี่มันราคาเต็ม พี่จะไปต่อเขาเหรอไม่รู้ต่อได้หรือเปล่าไปคุยดูอันนี้พี่ต้องคุยกันเองอ่าต้องไปคุยต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่เองแต่โดยปกติเนี่ยเขาก็จะขายราคาเต็มให้พี่อ่ะนะอ่าพี่ก็เจอราคาเต็มหน่อยแต่ว่า พี่ไม่ต้องถือสองซิมไงอ่ามันก็ประหยัดประหยัดไหมก็ประหยัดนะผมก็พูดเติมมันก็ประหยัดแต่แต่มันต้องคุยกับพนักงานย้ายค่ายเรียบร้อยอ่ะ ถ้ามันไม่เรียบร้อยก็ถ้ามันไม่มีโปรให้พี่พี่ก็จะจบไงพี่ก็จบไง อันนี้ต้องคุยเพราะฝ่ายย้ายค่ายเขาจะมีโปรพิเศษให้พี่ก็ถามเขาสิมีโทรรายปีไหมผมอยากได้โปรรายปีอินเทอร์เน็ตรายปีผมจะอยากได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ขู่ไปได้ก็ได้เองนะ ถ้ามันไม่ได้ ก็มีกลับมาที่เดิมอ่ะพี่ก็ผมก็แนะนำพี่หลายเที่ยวแล้วพี่ก็ซื้อซิมมันถ้า หนึ่ง ถ้าพี่กดรหัสย้ายค่ายพี่ก็ต้องไปเสียซิม เหมือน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 ซื้อซื้อซิมอินเทอร์เน็ตรายปีของเขาแบบราคาเต็มนะอ่าแต่ถ้าพี่ถ้าพี่ซื้อในตลาด ต้องเข้าใจว่าเอ่อใน เวลาเขาขายกันในตลาดเนี่ยเขาก็ขายเอเย่นใหญ่ๆเขาก็ขายเป็นล็อตล็อตใหญ่ๆปั๊บเขาเอเย่นเขาก็เอามาทำราคาทำราคามันก็ต้องถูกอยู่แล้วว่าขายเป็นเขาซื้อเป็นล็อตใหญ่ดีกว่าเขาไม่ได้ซื้อซิมสองซิมนะพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาทำราคาถูกได้พี่ก็ไป พี่ก็ไปซื้ออย่างนี้มันถูกกว่าอ่า ชีวิตมีทางเลือกพี่พี่ก็เลือกเอาก็แล้วกันพี่จะเปลี่ยนซิม มันก็ประหยัดแต่พี่ไม่เปลี่ยนซิมก็เปลืองหน่อยอ่าอ่าแต่พี่เปลืองหน่อยเปลืองหน่อยหน่อยหน่อยมากหน่อยน้อยก็อย่างที่พูดนะพี่ ถ้าพี่กดลาย้ายค่ายแล้วก็ได้โปรมาก็แล้วไปเออแต่ถ้าไม่ได้มาแล้วพี่ต้องไปซื้อโอ้โหเน็ตปีละพันแปดได้หนึ่งเมกะบิตคงที่มันก็คงจะมันก็คงจะ เราไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าพี่อยากได้ก็ไม่ว่ากันอันนี้มันนานาจิตตังอันนี้ก็อธิบายถามว่าได้ไหมได้ ถามว่ามันมันได้ราคาเดียวกันไม่ไม่มันไม่ได้ราคาเดียวกันแต่คำตอบมันได้ไงได้ได้ราคาเดียวกันไหมไม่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 ได้ราคาเดียวกันอันนี้ก็เป็นคำตอบพี่ก็ไปเลือกเอาแล้วกันนะพี่นะชีวิตพี่เป็นคนเลือกไม่ใช่ผมกระเป๋าตังค์พี่อันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ